nó cho sớm sớm đấy chồng phu gì nữa tôi <laughs> là lúc mình dò bán pú này nè lúc dò này nó muốn nó thay nó chỉ có một chỗ thắt một chỗ thắt xì nè phát nhọn thắt chỉ có một bát sàn nó một viên thầu một bát sàn một viên như xin nó cứ giờ củ cụ giờ lâu về mùa đó nè mà dò nó lấy nó tốt lại xem mà thì lại đó là sẽ tốt cho kia này là là kia là nhà lùm bán nè dò nó lại ngóng ngóng trên chè nè lại tối tu ba đêm nè thì tiền nhau sát xin nữa nó sát nó mới là đó để xin chơi tụi đây khó xuống là nó เดี๋ยวลุยจอมปล้นปู้ในเจี๊ยยิจอมปลอยเจี๊ยนี่นุ่นตองเจี๊ยละมืนะเห็นว่าชานอนะจอดตอนนอเจี๊ยมืเสีงควงซะจอดน,น,น้าหน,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 น้ามองของเราจอดหน้าน้มืเสีงควงเราเจีเราจอเช็คส้น,ตนตสะนะแต่จอมปลอยในเจี๊ยอวตเต๊ยจี๊อดซะนะเก็บเท่แล้วจอดละมือไรนะเนะช็คส้นเลยที่เปล,ลี่ยนกุมาหมุดไทยมีจิงเจนะ เทไทลอจริงกหลจริงกเจคืออย่างเธอเก๋ไม่มีมีที่นเลยมัมับลอมหมดของเกนะก็อออจีนจเชจีนสีเปียนามุทยเลยจันเจว่าเน็ตโนเจว่าจบปะได้ลเต่านะจนเจธรรมชาติรนะไทยลุงลอยนะธรรมชาติธรรมชาตินะอ่าลยเต่าได้ม่งเจน่มีชาเชมอปันนปักเขาอูน่นะ เจ้านั่นเจียรอะไรลูกเกีย้ยคือตรนะหนันะน้นนะบ้นปูกัมังกัพลนช่ใช่ชาไบดานะบนนะน้นปู่น,น,นะโน้นนะหนุมขัดสุดเลย

sụp phập chùm gọn nó nè, tôn ảo, sọp thịt, mẹ cloy nó nè, chúng ta qua lễ sao sát Thái chúng ta xem nè, Thái như là làm nè. 나도 모르게 촐어대. 난 쪼탈 쪼 촐어대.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  대쪼 촐어대. 쪼쪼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  쪼. 쪼쪼쪼 쪼. 쪼쪼 쪼. 쪼쪼 쪼. 쪼쪼쪼 쪼. 쪼쪼쪼쪼쪼쪼 쪼. 쪼쪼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 

อันนี้ปลาปลาปลาบุ๊น้ก็เพืกอแค่นะทำเช่นะนะทเนะปลาปลาธรรมชาตินะปลานงธรรมชาตนะจานาเจว่าแลเต่าเด่นจ้านะขนมเต่านะจานาปลาหนนะตุนเชยกันนะเชทธรรมชาตินะตุนเชยอีกยอดจำนะตุนเชยธรรมชาตินะจนาปลาสูตเนะอันนี้แม่นปลาสูตรนะแค่นี้เจะปลาสู้มนชี เลียบตื้อได้ขาดนัน่ะแล้วปนีปาป่าป่าบูเหรอขนาดนัปาบูนานะ,ะ้นขนาันป่าธรรมชาติค um. ือกันนะโอ้ป่าบูเนาะป่าตังปาบูหรอป่าตป่าัง ปลาบูแต่มันแบเนื้อมันคือปลากัอ๋อเนื้อคือปากังนั่นนะ้าเจนี่ตอนเจนน่มันปลาหูปลาบูนูนะเดี๋ยวมาใก้อย่างปลากังนะทนะเชธรรมชาติเลยังเชเนตโรว์ลมัวหอวปลาเต่าหลยอย่างนะคนนี้เป็นโลหรือไม่ยังไงโลนีโลปายบลนงยังปนจันนี้ขายโลละเท่าไหร่โลละ 35, สามสนนะิบห้าหรอ ล้วปันนี้นี่ก็โลโลโลเท่าไหร่นะสพันเลยนรปลาสู้เราเท่าไหร่เท่าไหร่นะโลป okay. okay. ลาสู้ป่ะตัละสามสละสามสิบลจเนะลม้ตัวมนจล็ดสอลมัวนาจลมวทึ <S <S ่งยีนะมองใจเลยหนึ่งใขงหมวดลมว Não passou, eu não. Né? Eu não... Hum. Eu não